กดเริ่มกดเริ่มกดเริ่ม
แอบดูซ้าย
โอเคโอเค งานนี้แค่ไปยึดฐานทัพ
ซ้ายหนึ่ง
Data
สงสัยวันแม่ปีหน้ากูได้พวงมาลัยมั้งเนี่ย
และและในฐานทัพนี่แหละที่แม่งเป็นตัวที่โคตรสนุกที่สุดละ
อ๋อมีอะไรจะบอกฮะวันนี้อู้เงินเราได้เท่าไหร่รายได้ล้านสองครับตอนนี้ก็เดี๋ยวแบ่งกันให้ดีนะครับผม
เออ ฝนตก
เอา
รำคาญเสียงฝน ผ้าก็ไม่แห้ง
เอ้า
เฉาเลย
มันได้แค่นี้วะ
ได้แค่นี้แหละสามสามลงหกไง แล้วของคุณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้เท่านั้นแหละรู้สึกที่แค่นี้แหละ
ยิงหัวยิงหัว
โอเคเริ่มมานะ
เอาเลย โห
โอเค
โอ้โห
อับดุลเอ้ย
เหี้ย
เฮ้ยอันนี้อ่ะ
อับดุลเอ้ย
ไอ้ดี
เออ
ตืดตืด
ดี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 
อับดุลเฉยเลย
ตืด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 ดอดอดอ
เอาแบบนี้ดีกว่า
อับดุลไม่เท่าไหร่อัปปีเอ้ยแต่งตัวยังไงเนี่ย
เฮ้ย
เอาแบบนี้แหละ
นี่แต่งตัวอย่างนี้แหละแต่งตัวเดิมนี่แหละเท่แล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยพ่อมึงตายเหี้ยเลย
แต่งตัวอย่างนี้แหละแต่งตัวอย่างนี้แหละเท่แล้ว
ทำไมอ่ะ
อะ
เป็นไร เกิดอะไรขึ้น
อยู่ตรงแต่ทิชชู่อะ ทิชชู่เปียกอะหนูเอาวางไว้
ไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเหี้ย เดี๋ยวผมแคปรูปให้ดู
อะไร ตีมน้ำตาลเขียวอีกแล้วเหรอ
ไอ้พี่อัด
เฮ้ยไม่ดี
พี่อัดคลิปอยู่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ออกไปดู
นี่ อันนี้คลิปจริงจัง
นู่นเลยตรงไอ้นั่นแหละเออ
แอคหนึ่งดูมดี จริงๆแม่งมีหลายขั้นตอนมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ไม่เถียงครับ
ไอ้เหี้ยยาสีฟันโคเกต
แอค แอคหนึ่งแล้วมีแอคหล่อไหมคำตอบคือแบบนี้เลยหน่อยน้องโอ้โห
พร้อมนะเอ้ยไอ้ตาลิบันไอ้โคกล้าไอ้สัตว์
มองมาใช่ไหม นี่ นี่เห็นหน้าตัวก่อนไหม ยักหน้านะอย่างที่อ่ะ
เออ
มองมาใช่ไหมโอ้โหโคตรแอคเลย
เนี่ยเผื่อใครสงสัยว่าแม่งไอสัตว์เอ้ยกูกูกูเห็นเหี้ยแล้วลงไปไอสัตว์เอ้ย
หล่อ
เดี๋ยวผมส่งในห้องมีมแล้ว คำอุทานเมื่อกี้นี่กูเหี้ยมาก
คุรุมะอาร์เมอร์ คุรุมะอาร์ม
อาร์เมอร์ ไอมีคุณมาอาร์เมอร์ขึ้นเลยเร็วเร็ว
ไปแล้วจ้า ไปยึดฐานทัพลับ ไอ เอ เอเอ
ไอ้เหี้ย
เจ็ด
ผมจะจับหอวีเดโม ไอ้เหี้ยโคตรน่าหีเลยสัตว์เอ้ย
ทำไมวะ
ผมส่งในห้องมีมอะแม่งมีคนตั้งชื่ออะ
ต้องชื่อว่า
ไปอ่านเอาครับ
ยังอยู่
<laughs>
เราไม่เราไม่เรา
มีคนขำ มีขำด้วยเอ้า
คุยกูท้อเลย
เออ อเมริกันต้องการฮีโร่ และมันมากกว่าฉัน คลิปเฟอร์แน่นอน ลงไปข้างล่างแล้วไปอยู่ตรงนั้นซะ
ลบทิ้งเลยไอ้เหี้ยแม่งมีติดเครื่องกูแล้วกูรับไม่ได้
โลกต้องสันติ ทำงานกับ ไอ เอ เอ
เฮ้ย
คนที่มีปัญหา
กูแคปทันเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยจัมโบ้มึงเป็นพวกโรคจิตเหรอวะแม่งชอบแคปอะไรมั่วๆเนี่ย
กูต้องกลับ
อะไรวะ
อ้าวไม่รู้ เห็นอะไรแปลกๆก็แคปไว้ก่อน
โอ้โหเหี้ยคนพวกโรคจิตเลย
ทำไมมันเป็นไร
แล้วกูก็เอาไปลงโพสต์ที่อื่นต่อ
โอ้
ผมยังไม่ได้ดูเลย
ทำไมจัมโบ้จัมโบ้มีอะไรเป็นเบื้องหลัง
ไม่มี
จัมโบ้แอบแคปรูปสาวแล้วก็ไม่แบ่งคนอื่น
โอ้โหเฮ้ย
ให้ตายเหอะพวกข้างนอกกันเต็มเลยจัดการมันก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปจัดไปพี่
ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะนะ
อะไรอะไรอะไร
พวกศัตรูไงเราต้องจัดการให้หมดก่อนจัดการหมดปุ๊บเดี๋ยวเราค่อย
ไอ้เหี้ยข้างหน้าเป็นรถไม่ armor ด้วย
ก็บอกอยู่ให้ใส่ให้ให้ขับรถปืนมาไม่ฟัง
ไอ้เหี้ย Happy Birthday นายอีเลเว่น
มาแล้วจ้า
อ้าวก็ไอ้นี่เคาน์เตอร์เซอร์วิสไงเก้าหนึ่ง
ในเลเว่น
คุณละท้อ
เก้าหนึ่งหนึ่งคอลเซ็นเตอร์ไงแต่ความจริงเรารู้ดีว่าหมายความว่าไงแต่เราจะไม่พูด
ใช่ครับ
หมด
เรารู้กันอย่าพูดเลย
อะไรอะมาผมมาถึงคือแบบผมไม่ต้องทำอะไรเอาแค่เดินผ่านมา
โอ้โห ยังรอ แต่ตายอย่างหมานี่ไม่เอานะ
เฮ้ยผมเจอแกนลิงบูให้
เออ
เอาเลย
อันนี้แกนลิงอันนี้ผมคือแกนลิงบูเลยมันตึงจริง
Partner Support
แอมโกเอ็นช้าๆนะช้าๆนะมันมีด้านขวาด้วยนะอย่าลืมมีด้าน
ไอ้เหี้ย กู ฟังดีกว่า
ช้าๆไว้ช้าๆไว้
ขวาด้วย มีอย่าเร่งไอ้ด้านหน้าอย่าเร่งด้านหน้าเร่งเกินไปเสี่ยงตายสูง
อ่านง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 าน ไม่เคยเล่นครับบิดไปก่อน
ไอสัตว์เมื่อก่อนในแอคนี้แม่งด้านขวาโคตรเยอะ
ขวาเยอะจัดเลยแหละเมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนสาดกันลิงพันนัดกว่านัดอ่ะหลายพันนัดเลยอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยเกือบตายสัตว์เอาลุกกูลงทำไม
บอกอยู่ว่าช้าๆนะอย่าเร่งอย่าเร่งพูดแต่อยู่ตลอดเนี่ย โอ้จะแตกจะแตกขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนตรงนี้จะแตกโอ้อู้อู้อู้เกือบแตกฮิวก่อน โอเคฮิวเสร็จละ
โลง ไอ้เหี้ยอากาศด้วยร้อยนัดไอ้สัตว์
ช้าๆนะอย่าเร่งขนาดนั้นโอ้โหเร่งขนาดนั้นเชียว ไปไม่หยุดสงสัยอยากรีบเสร็จแล้ว โอเค
ของผมตายหมดแล้ว
ไปต่อไปต่อ
ได้เวลาขวาน
ไอ้เหี้ย
ไอ้จุดสีฟ้าคืออะไรวะ
พวกตัวประกันพวกตัวประกันบนฝ่ายรัฐบาลไอ้
เอามาช่วยไง
ไอ้ที่เรามาช่วย
ระเบิด
อันนี้ยากอยู่นะอันนี้เล็งขวาพยายามตอดขวาตอดตอดขวาทีละเล็กทีละน้อยอย่าเร่งมาก อันนี้ยากอยู่
จัมโบ้พุ่งเข้าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย ตายหมด
เคลียร์ไปออกกลับไปกลับที่เดิมแล้วระหว่างทางมีอยู่ระวังด้วย
เนี่ยแหละตรงนี้แหละมันละมึงเลย
โอเคนี่สนุกแล้วอันนี้ง่ายแล้วนิดเดียวผ่านว่ะสรุปนิดเดียวผ่านเลย
ไอ้เหี้ย ห้าสเต็ปพื้นยังไม่แห้ง
โอเคขึ้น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 เข้าเลยเข้าอันไหนก็ได้อันอันจอจอสีเขียวขึ้นเลยจ้าหนึ่งเร็ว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 
คอนโทรลเนี่ยมัน มันสุดแล้ว
ขึ้นมาให้หมด จบ
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ
ยิงอะไรที่ขวางหน้ายิงทิ้งให้หมด
ไอ้นี่กด E แล้วกด enter
ยิง เนี่ยแหละความมันของไอ้ตรงนี้แหละโคตรชอบเลย โห งานเก็บเรียบเลยนี่หว่า
ก็อยากจะรีบเสร็จแล้วดิ
ไอสัตว์เอ้ยรถใครว่าบึ้มโดนบึ้มไปแล้ว เอ็มยังเหลืออีกเหรอ
ไหนตรงโน้นตรงโน้นโอเคเคลียร์จบ
อืม
อะไรวะ take เดียวผ่านเลยโออู้
What the fuck is shit
มึงลองแบบ
เฮ้ย take เดียวผ่าน เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเจ็ดสิบสี่มาแล้วแหมเพื่อน ละเพื่อนเก่าพอดี
Everything's fine. I know these people.
เออทุกอย่างเรียบร้อย
Oh, it's supposed to be at a potluck.
ผมรู้จักพวกเขาดี
Who were they? What the hell is going on?
เมื่อกี้พวกนั้นอะไรอ่ะ
These nice people saved us.
เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
Now, we don't know each other, by the way, me and them.
วงนี้เป็นพวกดี ที่มาช่วยเรา
If you think you know me, you don't.
ผมรู้จักเขามาก่อน หน้านี้ ก็ก่อน
Who do you work for?
Can I get this place on lockdown right now?
เขารู้จักผมแต่คุณไม่
Come on, you imbeciles!
ไปก็ได้ล็อก ปลดล็อกดาวน์หน่อยดิให้
No, there is no potluck.
ตายเถอะ
I don't give a shit about your banana cream pudding.
ฉันไม่ สน
กูนั่งไง
Maybe next time you'll listen to me.
อะไรทั้งนั้นแหละ
What's this cretin doing here?
บางที ข้างหน้าคุณฟังผมบ้างนะ ครับ
Saving your life once again, but for the covert operation I financed,
อีป้านี่มาทำอะไรเนี่ย ช่วยชีวิตคุณอีกรอบหนึ่งไงล่ะครับ
you'd all be dead and the country would be in the hands of,
เพราะว่า ทุกคนตรงนี้อาจจะตายไป แล้ว
of, well, who exactly? That's the problem. This place has more leaks than a thing you dry salad in.
เราเราที่เรา ไม่รู้เป็นฝีมือ ใครนั่นแหละปัญหา
But who and why? Can I log on to Clifford here?
และ ใครและทำ
Sure.
It's Russians.
ทำไม
We know it's Russians.
อ่ะเดี๋ยวให้เรา
This attack is one of their signature moves.
คิปเปอร์เข้า มา ฉันรู้เป็นฝีมือรัสเซียแน่นอน
That's the whole point, Missus Rackman.
รัสเซียพวก เนี้ยชอบส่งสัญญาณมา
It's meant to look like Russians.
นั่นแหละคือ จุดประสงค์สำคัญของคุณริกแมน
We think it's not Russians because <laughs> that would be too easy.
คุณคิดว่าเป็นฝีมือรัสเซียใช่ไหม บางทีอาจจะไม่ใช่รัสเซีย ก็ได้เพราะมันรู้สึกว่ามัน
Now, Clifford says that there's a ninety-nine percent probability
ง่ายมากเลย คิปเปอร์บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่
it is some Russians.
การยืนยัน
Not Iran?
เป็น
Iran, no.
รัสเซียอ่ะอ่ะ
Clifford says, Clifford says it's this man.
ไม่ใช่ ไอเลยเหรอไม่
Codename Bogdan, surname unknown.
คิปเปอร์บอก เป็นคนชื่อ
Russian agitator, hitman, and warmongerer.
วอร์สวิท ชื่อจริงๆไม่รู้
Uh, I'm not buying any of it.
เขาเป็น นัก ฆ่า และนักสงคราม
Well, someone just tried to kill you, and the data footprint
ฉันไม่เคย ซื้อสายกับเขานะ
tracks back to him.
เขาอาจจะฆ่าคุณก็ได้นะ
Look. Look at the graphics.
Okay.
Can we get some people on this right away?
ดูกราฟดู กราฟิกกันสิ
Where's that buffoon?
ใครก็ได้เช็ค
Which buffoon?
เอาผู้คนมาที่
The one who caused the assault by the museum. Can I get some support here?
คนที่ดูแลสถานที่
Uh, let's get out of here.
เราต้องหา คน support ที่นี่เอ
Uh, thank you.
อ
Bye, both of you.
เดี๋ยวเราออกจากที่นี่ดีกว่า
A congressional medal.
ขอบคุณครับแล้วขอแล้ว ทั้งคู่เลย
Big party at the Capitol. It's been an honor to serve.
Oh, go fuck yourself.
แล้วเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ชาติ
No, not you.
ไอ้เวน ไม่ใช่เอง
Clowns. Public sector clowns. The cloud, the crowd, hell, the
พวกตัว ตลกพวกนี้ พวกตัวตลกกันชะมัดเลย
โอ้โหรถมึงเท่
cleaners could solve this
มาก
ตลกก็ตลก
problem. With Clifford, there is no problem now.
เอออยากตลกคนนี้ จริงนะ นั่นแหละ ปัญหา คิฟเฟอร์ไม่มีปัญหาแล้วตอน
Thank you very much.
นี้
I'll be in touch.
ขอบคุณมากเลย
Think this, work this.
และ เราค่อยติดต่อกลับไป
Where's my assistant?
ยืนสะเท่เลย
I'm supposed to be giving a speech somewhere.
และผู้ปรึกษา และบางทีอาจจะเจอที่ไหนสักแห่งหนึ่ง